ครับช่วงนี้ก็รอน้องต้นข้าวถ่ายรูปกับพ่อพ่อแม่แม่ FC ชาวสุพรรณนะครับ บ้านสวนแตงนะครับ เมื่อกี้น้องไปขอเข้าห้องน้ำก่อน นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับท่าน พวกเราก็ทีมตากล้องก็รออยู่นะครับรออยู่ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ข้างหลังเขาก็เป็นโต๊ะจีนนะครับข้างหลังเป็นโต๊ะจีน นะครับ เขาก็มีหน้าที่ของเขาต่อไปนะครับ เราก็มีหน้าที่ถ่ายไลฟ์สดถ่ายคลิปให้ FC ทางบ้านได้รับชมกันนะครับผม มายังไม่มา
1,200 นะ 1,200 แล้ว
1,200 นะ
สนใจ 1,200 นะ 1,200 สนใจรับเลย
2,000 2,000 สนใจรับเลยครับ 2,000 2,000
6,100 สนใจนะครับ 6,100 สนใจ 6,000 6,000
โอ้โห
6,000
6,000 เดี๋ยว
สนใจรับเลยครับ
6,000
6,000
6,000
สนใจรับเลย 6,100 สนใจนะครับ
6,000
6,200
อ่ะแอบ FC ไปเล่นตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ รอนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะ นิ้วก็จะเล่นนะฮะ
จะพอครับ 14
เดี๋ยวรอ
รหัสไง
ช่วงนี้ก็ดูบรรยากาศ นะ
ไม่ทันเขารับ แล้วก็บูรพาจารย์ ว่า
อ๋อ
อยู่กับตำบลนี้ตำบลสนใจ
เดี๋ยว
เข้าไปใน
สายคลิปต้องเอา
ได้
ไม่งั้นเราไลฟ์
ไม่ได้เรียกอะไรข้ามเลย
ถ้าผมเอาตังค์ ไลฟ์ไม่ทั้งวัน โอเคไม่ได้ตังค์ อ่ะโอเค
แมงกะบี้เนี่ยเราจะต้องให้ต้นข้าวจะต้องไงได้
น่ารักว่ะ
เออน่ารักนี่เอาใส่ไปดิ ท่านใส่ไว้ท่านก่อนนะก็ลูกบ้านขายกันด้วย
ส่งต้นข้าวเหรอ
เออ ขายต้องทางนั้นก่อนนะทางต้องหา เราชอบต้นข้าว
add เฟซผมดีกว่า add เฟซผมง่ายกว่า จะส่งไงจะส่งให้จาออส
ถ่ายงานหลังไหว้นะ ป้าถ่าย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 
ฮะ
ถ่าย
อ๋อ
เอ๊ะน้องแอลมันแค่10 9 ขวบ
โอเค
ยังไม่มา
รูปอยู่ตรงไหน อยู่ลึกไหมรูปอยู่ลึกไหม
อยู่ไหน
เอารูปให้หน่อย เอางิ้วเล่นแล้วทุกคนงิ้วเล่นแล้ว ฮะ อยู่นี่
อยู่นี่เหรอ
ใช่โอเค ไป
น้องแอลน้องแอล
ชื่ออะไรนะ
น้องแอลน้องแอล
แอลโอเค
เยอะเยอะของเนี่ย
โอเคไปละ นะ เอางิ้วเล่นแล้วครับงิ้วเล่นแล้วครับ เดี๋ยวดูงิ้วก่อน
จ้าง
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวต้นข้าวก็มานะจ๊ะ รอก่อน
ข่าวนี้ แล้วร้านปกติ
ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ
ลงวันเวลา วันที่เวลา
TikTok ต้นข้าวไม่มาหายหมดเลย
วันที่
เห็น TikTok คนแบบต้นข้าวไม่อยู่คนหายเลย ก็เลยพักก่อน
เหมือนที่คนพูดไงตอนที่บอกว่าโชคดีตอนที่ถูก
คนรอก่อนนะครับ ครู่นะครับ
แชมป์มันอะไรแบบนี้
กินเวลาไป6 นาทีเดี๋ยว โอเค
มาแล้ว มาแล้วจ้า
เอาเชือกก็ลง ไปเหยียบเชือกแล้ว
ได้เหรอ
เดี๋ยวค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ
อยาก
ค่อยๆนะครับ
ใครถ่ายให้อ่ะ
ไม่มีใคร
ตามเอาพี่จุ๊บแจงถ่าย
อ้าวนี่ผมจะใส่ให้โอเค
พี่จุ๊บแจงมาก
ใกล้เดี๋ยวจะชัดเดี๋ยวชัด
มาเลยครับมาเลยครับ
คัดคอไหม
เอาพี่ออกหลังเลยพี่ออกหลังเลยพี่ออกหลังเลย
เลยครับเดี๋ยวสตาฟเขาทำให้นะครับใจเย็นๆเด็กๆเดินออกไปสิครับเดินด้านนู้นสิครับน้องปั่นออกไปน้องปั่นออกไป
ออกหลังเลยออกหลังเลยออก หลังออกหลังเลย ออกหลังเลยนะออกหลังเลย
พี่ครับปั่นออกไปเลยพี่จะย้อนมาครับ
ออกหลังเลย
เชิญครับเชิญครับใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆครับ เดี๋ยวให้เขาจัดการให้สตาฟเขาจัดการให้ครับ เดี๋ยวอย่าดันมาครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปด้วยนะอย่าดันออกมานะครับ ทีละคนครับน้องทีละคนนะครับถ้าทีละคนแล้วมันจะไวนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตไอ้น้องหลบเขาหน่อยน้อง เดินไปเลยครับน้องออกด้านนู้นเลยครับน้องไปทางนู้นเลยครับไอ้หนูโมหน่อยนี่หนูโมไปเลยปัดไปเลย
อันไหน
ออกด้านนี้ครับบอกน้องไม่ย้อนกลับมาครับช้าๆนะครับช้าๆครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ช้าๆนิดนึงนะครับออกด้านนี้เลย โอเคเดี๋ยวต่อไปผมว่าอีกสักพักผมต้องถ่ายด้วยอ่ะ นะ ไม่ใช่ผมจะไปด้วยผมจะถ่ายด้วยแล้วถ้าอย่างเงี้ย
เขาส่งไฟด้วยนะเขาส่ง
ตามผมมาไง
อ๋อ ลงอะไรตอนหลังเลยนะ
ใครถ่ายแน่นอน
ตอนนี้เป็นหมื่นเลยเป็นหมื่น
น้องครับตาม
โอเค
อะไรเป็นหมื่นเลยนะ
คิวครับน้องครับ นะลดนิดนึงนะครับ ลดนิดนึงนะครับนิดเดียว
มาอะไรเป็นหมื่นชื่นใจจริงๆ
นิดเดียวนะครับโกคนออกไปเลยครับโอเค นิดเดียว
เก็บอีกได้ไหม
ผมรบกวนนิดนึงน้องต้นข้าวลูกขออนุญาตนิดนึงนะครับพี่นิดนึงพยายามให้เข้าไปในทาง
เราได้มุมข้างมากเลย โอเค
ไม่หาแบบสบายๆชิวๆ
staff นะครับ ครับอย่างนี้นะครับ
ไปใกล้หน่อย
ไม่เป็นไร staff
โอเค
โอเคครับ แล้วอย่าเพิ่งดันมานะครับอย่าเพิ่งดันมาครับให้เห็น
โอเคอยู่กลางเลย
background คุณยงพงษ์เราหน่อยครับประมาณนั้นนะครับให้เห็น background ด้านหลังนะครับ ไม่ดันมานะครับขอพื้นที่นิดนึงนะครับตากล้อง พยายามให้เห็นพื้นที่ด้านหลังหน่อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ให้เห็นพื้นที่ด้านหลังหน่อยนะครับครับ ออกได้เลยออกได้เลยมาคิวครับพี่เข้าคิวครับด้านหลังครับพี่ ถ่ายทุกคนนะครับพี่มาด้านหลังครับพี่มาด้านหลังครับพี่ต่อคิวครับ นะครับทุกคนเลยได้ทุกคนนะครับ น้องวันนี้น้องไม่มีภารกิจแล้วนะครับทุกคนนะครับไม่ต้องรีบครับให้ถ่ายทุกคนนะครับ ให้ถ่ายทุกคนนะครับขอบคุณมากสตาฟขอบคุณมากเลยครับพยายามให้เห็น background หลังนะครับสตาฟขอบคุณมาก ได้ถ่ายทุกคนนะครับไม่ต้องดันนะครับได้ถ่ายทุกคน
อุ้ยตุ๊กตาน่ารักมากเลยอ่ะ
พี่ครับพี่ตรงๆเลยพยายามตรงๆหน่อยครับพี่
ต้องถ่ายนะ
ได้ถ่ายทุกคนนะครับ พันนี้หนูยืนอย่างนั้นเลยหนูติดทุกคนเลยหนูว่ายืนนั่นเลยนั่นเลยถูกแล้ว หนูลูก พยายามไปโฟกัสตรงกลางนะครับ หนูไปด้านนู้นเลยลูกออกด้านนู้นเลยค่ะออกด้านหลังเลยนะคะ มาใจเย็นๆนะครับรักทุกคนนะครับใจเย็นๆนะครับ พี่กล้องถอยหน่อยได้ไหม นิดนึงครับไปทางนี้หน่อยได้ไหมตรงกลางหน่อยครับ อย่าดันผมครับอย่าดันครับ เชื่อผมครับได้ถ่ายทุกคนครับอย่าดันครับอย่าดันนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปถ่ายด้วยแล้วถ้าอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งดันนะครับน้องต้นข้าวอยู่แน่นอนครับ
โอเค โฟกัสได้
น้องต้นข้าวรับปากแล้วน้องต้นข้าวเขาดูแลอยู่แล้วนะครับ อยากให้ไปทางนี้จังเลยถ่ายอย่างเงี้ยนะให้ตรงๆ คุณป้าถอด
โอเค
คุณป้าน้องไม่รับทองนะครับน้องต้นข้าวไม่รับทองนะครับรับเงินสดอย่างเดียวนะครับ คุณลุงครับเดี๋ยวโทษพี่ยาแป๊บนึงพี่ยาแป๊บนึง คนสองนิดนึงน้องเอาพยายามตรงๆนิดนึงครับพยายามถ่ายไปทางนี้แล้วตรงๆไปนิดนึงครับ ขอบคุณมาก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  พยายามเป็นคิวมานะครับ คนนะครับได้ถ่ายทุกคนนะครับ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ ไม่ต้องรีบครับ รูปได้สวยนะน้องต้นข้าวนะพยายามมาทางนี้หน่อยให้เห็นข้างหลัง
แล้ว
นะครับรบกวนหน่อยนะครับ
ย้อนหลังมาอย่าย้อนสอนอย่าย้อนสอน
สวยมากเลยเนี่ยสวยมากเลยนะครับให้เห็นด้านหลังนิดนึง
พี่บังเต็มพี่บังเต็ม
โอ้ผมบังเลยใช่ไหม เอาโอ้โห
มิดเลยอะ
อ่ะเชิญครับเชิญครับ มาทีละคนครับพี่ครับทีละคน
ร้อนว่ะตรงนี้ร้อนเนี่ย ไม่พัดลม ตรงนี้ไม่มีพัดลมนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาป้ายมาเอาเดี๋ยวมาใจเย็นๆนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ใครเอ่ยเชิญเลยครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับ ได้ทุกคนนะครับใจเย็นๆครับเชิญเลย โอเคเร็วมากเลยเนี่ยถ่ายไปทั้งหมดล้านกว่าคนแล้วมาเชิญครับเชิญครับ ใจเย็นๆนะครับ ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ เดี๋ยวจะบุกเข้าไป แป๊บนึง ให้หลังถ่ายนะ ครับครับเสร็จแล้วนะครับเชิญครับเชิญครับเชิญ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  FC ตามมาแล้วใช่ไหม FC โอเค ครับ แป๊บนึงแป๊บนึง
เห็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับกล้อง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  กล้องครับกล้อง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 
อยากให้พัดลมมาให้น้องสักตัวเนาะเป่า
มาครับหนูมา
ตัวใหญ่สักตัวหนึ่ง
ออกมา
ไม่ใช่พัดลมใหญ่ในงานเนี่ย
ป้าต้องย้อนมาทางนี้ครับป้าออกทางอื่นเลยป้านะด้วยความรวดเร็วนะครับ
เห็นมีอยู่อ่ะ เฮ้ยไม่ดังไม่ดัง
เพื่อความรวดเร็วนะครับ
เป่าสวนกระแส ประมาณนี้แหละเดี๋ยวตรงนี้แหละ
เพื่อความรวดเร็วนะครับไปด้านนี้เลยไปด้านนี้เลยถ่ายรูปเลยโอเค
ฮะ
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าแชร์ได้หลายอันจะดี
เชิญเลยครับ มาอ้าว FC
จากจุดนี้ไปจุดนี้แล้วนะบังแล้วอันนี้บังแล้ว
บังหมดแล้วเนาะ น้องต้นข้าวครับ
นี่จุดละอันนี้จุดละ
น้องต้นข้าวมาทางนี้หน่อยลูกหนูมาทางนี้หน่อยกล้อง
ส่งให้
ไปหมดแล้วหนูกลับมา
โอเคได้ยังได้ไหม
นี่เขาบังอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชิญครับเชิญครับ กล้องข้างหลังเต็มหมดเลย staff เอาตรงกลางเลยสวยมาก
แจมแล้วแจมแจม
โอเคครับ
มาแมงกะบี้รอหมวกพัดแล้ว โคตรร้อนเลย
เชิญครับ
เอาพี่เมย์พรุ่งนี้ไปไหน
เชิญครับเชิญครับ
ฮะ โหลดคลิป
พรุ่งนี้ไปไหน
โหลดคลิปทั้งวัน
ไม่พรุ่งนี้ไปไหนทำอะไร
กลับท่าม่วง
ทำบุญ
ตอนบ่ายกลับท่าม่วง ใช่
เอาอยู่ที่ไหน
ฮะ
เอาเยอะเลยไปไหน
คืนนี้พักอยู่ใกล้ๆเนี่ย
คุณต่อไปเชิญครับเชิญครับ
ไปเข้าเลย ไม่มี ไป
พิจิตรอย่างเดียว
น้องไม่มีภารกิจต่อนะครับ
เช็คแล้วไม่มี
เชิญนะครับ
ถ่ายได้ไหม
พรุ่งนี้พี่
ภารกิจเขา
พี่มี
เอง
ถ่ายงาน
อาจจะไม่ใช่อ่ะแต่เขาไม่มีงานน้องวันนี้ไม่มีงาน
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าก็ได้อยู่
พอครับพอเอาพอเดี๋
โหลดคลิปก็หมดวันแล้ว
ยวปีหน้ามาถ่ายใหม่นะครับปี
จะมานะ
ไม่ได้ถ่ายแล้วโหลดคลิปหมดวันไม่ได้พักนะ
หน้าน้องต้นข้าวเซ็นสัญญากับเจ้าพ่อแล้วนะครับ
ผมมาถ่ายไปนั่นก่อนแล้วผมก็กลับ
ปีหน้ามาถ่ายใหม่นะครับ
มานะ
มันก็มีอะไร ให้แค่นี้แต่ว่า ก็มีอยู่จะอยู่นะ
ปีหน้าน้องต้นข้าวมาอีกนะครับงานเจ้าพ่อหลักเมืองสวนแตงนะครับปีหน้านะครับ
ว่าจะถ่ายไปอยู่แล้วกัน
อ้าวได้เสื้อแล้วครับลายเซ็นด้วยลายเซ็นด้วย
ปีหน้าเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับมาแน่นอนนะครับ
ไอ้ย่า ได้ลายเซ็นนะครับ
เดือนหน้ามาลองบอก
น่ารักมากเลย
ครับครับ
FC แฟนคลับนะครับ
พี่เชิญครับ พี่ออกด้านนู้นเลย เชิญเลยครับเชิญเลยครับใจเย็นๆ
ติดพัดลมมาก็ดีหรอกมีนะพัดลมมาแต่ไม่ได้มา น่าเลย
ไม่ได้นะครับไม่ได้ครับพี่
พี่มีพัดลมด้วย ต้นข้าวไม่มีเหรอพัดลม
หมวกกันแหละ
รักใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ป้าอ้าวป้ารอบสองเลยใช่ไหมนี่รักน้องต้นข้าวมากใช่ไหม รักน้องต้นข้าวมาก ป้าไปด้านหลังเลยนะป้าเดินวนไปเลยครับโอเคครับคุณครับ
บูชาดอกกุหลาบสีแดงนะ บูชาดอกกุหลาบสีแดง
ไม่ทันครับถอยหน่อยถอยหน่อยแป๊บนึงนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ เชิญครับเชิญครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเชิญครับ
โอ้ในร้านต่อนะเฮียโอ้ในร้านต่อมาคุย
รุ่นไหนไม่ภาพมันชัดจังวะ
อ้าวเชิญเลยครับ
อ้าวก็ทำทุนมาเอ73ลงนะ
โคตรชัด
โอ้โห
นะ
เสียใจด้วยกับงวดนี้
73นะร้อยล้าน 108 ล้านไปแล้ว
โถหลุด
สุดยอดว่ะ แหมวเลย
โหไม่รู้เลยว่ะเอา1 คูณ 5ไปเอาเลข105 ปีไปเอา105 ปีไปงวดนี้เนาะ105
ใสใสจริง ภาพใสจริง
ปี อ้าวไปเชิญหนูไป เชิญเชิญเชิญเจ๊นายมา
เราก็สวยไม่สวย
ตามคิวครับ
ก็ตระกูลเอสเนาะ
กำลังซื้อเอสมา 4,000 บาทตรงนี้ขาย
อ๋อได้ได้
<laughs>
4,000เอสที่4
โอ้
3
ทำไมถูกจ๊ะ
เออบอกว่า7ไม่รู้จริงมานะ
อ้าวเชิญครับน้อยมา
ถูกใจไปแล้ว
โอ้
กับใครเอ่ยลูกมา
ผมซื้อเป็นหมื่นต้องหมื่นกว่า
ใครมั่งใครมั่งเชิญเลยเชิญเลย
ไม่ 4,000 เพราะบอกจะลงนำบอกว่าจะลงนำ
เดี๋ยวแป๊บเดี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 ยวเจ๊นายแป๊บเดียวนะครับ
โอเค
ยังไม่เชื่อใจจะจ่ายไปแล้วนะ วัดใจดู
นี่นะครับ FC ตัวน้อยนะครับได้เสื้อน้องต้นข้าวนะครับน่ารักมากเลย มีลายเซ็นน้องต้นข้าวด้วย
วางกล้อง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 
จ้า
เจ๊นายหลบนิดนึงเจ๊นายหลบนิดนึง
วางกล้องแล้ว
ขอบคุณครับไม่พี่ไปทางนู้นเลยออกทางนู้นก่อนออกทางนู้นก่อน
ใจ 4,000
ลองมาดูลองมาดู
อ๋อดูแลอยู่แล้วรู้แล้วจองไว้แล้วจองไว้แล้วเดี๋ยวยกทีมเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ
จริงว่ามาดูนะดูนะ
ยังไงเอ่ย
ยังช็อต
อ่ะคิวพี่เขาโอเค
พวกนี้ช็อตอย่าเลยน่ารัก
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึง เดี๋ยวรับคิวมาหนูมาลูกมาโอเคครับสตาร์ทโทษครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บ แป๊บนึงแป๊บนึงอ้าวกล้องครับลูกมา เดี๋ยวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวลูกอ้าว
เอ้น่ารักน่ารัก
โอเคมาเอากล้องไหนบ้างเอามาโทรศัพท์มาหนูยืนลูกยืนเลยยืนตรงนั้นเลยลูก อ้าว ได้ยังครับโอเค เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ได้ดิเฮียนี่เอากล้องไว้นี่ได้เฮียกล้องไว้นี่ดิเอานี่สตาฟครับสตาฟอ่ะยืนเลยครับ อะไรนะ อ่ะเดี๋ยวมาหนูมา มาหนูมาเลยมาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ นี่ท่านภรรยาท่านนายกไม้นะครับนายกไม้เลยโอเค โอเคเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ ไปลูกมา มาขออนุญาตมาให้รถเร็วหน่อยครับ มาเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วเดินออกทางนู้นเลยนะครับเดินไปทางนู้นเลย โอเคครับไม่ต้องย้อนมานะครับไม่ต้องย้อนมา โอเคครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับมา มา ไป มา ไปมาไป ทีนึงโอเค เรียบร้อยโอเคครับ เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ หมดยังครับ หมดยังเจ๊มวยถ่ายไหมครับถ่ายรูปไหมไม่ถ่ายนะ หมดนะครับ หมดนะครับหมดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
เฮียไม่ถ่ายนะเฮีย
ครับไม่เป็นไรครับ อ้าวท่านอาจารย์ถ่ายไหมครับท่านอาจารย์มาด้านนี้เลยมาด้านนี้เลยครับ ชุดสุดท้ายแล้วนะ เจออนมาเจออนอ้าว หนูมา ถ่ายแล้วเจออน ไปรับไปคุณครู เจ๊คอยเจ๊คอยถ่ายไหมครับ ชุดสุดท้ายแล้วมา มีโทรศัพท์มาไหมครับโทรศัพท์เอาเฮียมาโทรศัพท์มา เจ๊คอยโทรศัพท์มีไหมครับเอามาเลยมา แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ่ะหมดแล้วนะครับหมดยังครับหมดแล้วเนาะ ตัดแล้วนะครับหมดนะครับหมดนะครับโอเคครับ
ขอบคุณช่องนะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับน้องต้นข้าวขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากสตาฟขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณนะครับ เรียบร้อยด้วยดีนะครับ
มาแล้ว
อ้าวอีกนิดนึงอ้าวอีกนิดนึง โอเคนะครับโอเคนะครับ
มิดเลยลุงมิดเลยครับลุงใจเย็น <laughs> ลุงมิดบังมิดเลยเอาไม่เป็นไร ทุกคนครับผมซื้อเสื้อตัวหนึ่งนะครับสีชมพูนะครับไม่รู้ว่าอยู่ไหน ให้น้องต้นข้าวเซ็นเสื้อให้นะครับ โอเค น้องเซ็นให้อยู่ โอเคครับ
วันนี้สาวผมแดงเป็นไงได้ฟังยังมีหมูจัดมาแล้ว
ว่าไง ตอนนี้แมงกะบี้ได้เสื้อชมพูครบแล้วนะ ขาวฟ้าชมพูครบ3ตัวแล้ว นะครับเหลือสีเดียวสีแสดแต่มันไม่มี XL สีแสดมีไหมล่ะไม่มี เหลือสีเดียวนะครับมันไม่มี XL เอ๊ะน้องนี่หน้าตาเหมือนลำไยเนาะเหมือนไหมคล้ายๆเนาะ <laughs> เออ คล้ายๆคล้ายๆ
ขอบคุณนะครับ
ไปแล้วนะครับไปแล้ว
น้องต้นข้าวนะครับขอบคุณมากนะครับ
ฮะตามไปเหรอ เอาตามก็ตามเอาจัดไป บอกให้ตามก็ตามแล้วนะ ครับไปบรรดา YouTube เรา ตามจ้าตามไปส่งนะครับขอบคุณนะครับที่บริการนะครับ โอเคงานหน้าเจอกันใหม่เอ๊ะ เรามาซอยอะไรเนี่ย นะฮะเงียบๆเอ้ยแคบๆไม่ใช่อะไรซอยมันแคบ แต่ทุกคนซอยแคบมากเลย อ๋อเป็นซอยเดินอย่างนี้เองเหรอนะครับ นี่ เรามาส่งน้องต้นข้าวขึ้นรถตู้กัน นะครับพี่ยูทูบเบอร์ต่างๆพ่อแม่มาส่งกันนะครับ
ขอบคุณครับคุณย่าสตาฟทุกคนจานิวครับ โอเคเซ็นสัญญาเรียบร้อย ขอบคุณมากนะครับ ปีหน้าเจอกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ กุมภาแล้วก็กรกฎานะครับ
พรุ่งนี้อยุธยาครับผม
ทุกคนครับพรุ่งนี้แมงกะบี้ก็กลับประจำการที่ท่าม่วงนะครับ วันที่ 27 น้องไปเล่นที่หน้าอำเภอนะครับท่าม่วงนะครับ หลับฝันดีครับน้องต้นข้าวนอนพักผ่อนเยอะๆนะครับ พรุ่งนี้เหมือนจะไม่มีงานนะ 26 นะครับ มีที 27 ที่ท่าม่วงแล้วก็อัมพวัน สมุทรสงครามนะครับ bye bye ไปแล้ว โอเค